สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Build a Zoo นะครับตอนนี้นะครับจะได้ทำการอัปเดต ยี่สิบห้า แล้วนะครับอัปเดตแบบไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงเลยนะเหมือนว่าตอนอัปเดตเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกนะครับจะบอกเฉพาะตอนที่มีอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับอัปเดตหลักๆที่เข้ามานะครับผมก็จะเป็นการเล่นเกมที่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับการหาไข่สถานะ หรือว่าการหาเงินเนี่ยก็จะทำให้ง่ายยิ่งขึ้น นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง ใครที่กำลังหาของในเกม Roblox นะครับผมมีทุกเกมเลยนะครับผมก็แนะนำเลยครับ bew pakorn นะครับผมมีครบจบในที่เดียวได้เลยนะครับเอามาเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะผมว่ามีอะไรบ้างครับในอัปเดตนี้นะวิธีการดูนะครับกดมาที่ขวาบนนะครับรูปตั้งค่านะครับแล้วก็มาที่ update log นะครับตรงนี้นะครับมันจะบอกว่ามันมีแค่นิดเดียวนะมันมีไม่ครบนะเดี๋ยวผมจะขอข้ามไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารูปจาก Discord เนี่ยมาใส่นะครับก่อนจะไปดูนะครับผมเดี๋ยวผมแจกโค้ดใหม่ก่อนนะครับรอบนี้มีโค้ดใหม่แค่โค้ดเดียวนะครับโค้ดจะพิมพ์ยากนิดนึงนะพิมพ์ตามผมให้เป๊ะๆนะครับหรือหยุดคลิปดูก่อนได้เลยนี่นะครับ C E แปด C W Q D F Z S H นะครับผมกดเลยได้ไปเลยครับเหมือนจะได้เป็น Lucky Ticket นะครับได้มาเป็นตั๋วนะครับนี่ตั๋วสำหรับการสุ่มนะครับเอาเดี๋ยวผมสุ่มโชว์อ่ะเกลือได้ไหมได้หมาสามหัวอีกสักตัวไหม อ่ะเกลือไปต่อ อ่ะเกลือไปแล้วเรื่องเป็นที่อัปเดตแรกเลยนะครับผม New seven Day Sign In Rewards นะครับผมเป็นรางวัลนะครับผมให้กับคนล็อกอินทุกวันครับหรือเรียกกันว่า Daily Login นะครับผมเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับผมวิธีการรับนะครับผมกดที่ทางขวาบนนะครับจะมีเลขเจ็ดอยู่เห็นไหมนะครับกดไปเลยครับแล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะผมเป็น Daily Reward นะครับผมจะมีทั้งหมด เจ็ด วันนะครับประกอบไปด้วยวันแรกนะครับได้น้ำยา Rainbow Bone Dragon นะครับแล้วก็ลูกแพรนะครับที่ทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็น golden นะครับผมสัตว์ขนาดใหญ่ข้างหน้า แล้วก็ Ultra Egg นะ pineapple นะครับแล้วก็ Unicorn Egg นะเหมือนว่าจะเป็นไข่ธรรมดานะไม่ใช่แบบติดอะไรเลยนะครับ ก็กาก <laughs> นะครับแต่วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดคือไฮไลท์ครับได้ตัวนี้มาครับมันชื่ออะไรเนี่ยโซครับระดับ ดี วาย นะ แล้วก็มีสถานะมีโอกาสที่จะได้สถานะพวกนี้ด้วยนะ แต่เหมือนมันดูไม่ได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้เนี่ยติดสถานะจูราสสิกเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัว pure ๆของมันเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราได้ตัวหิมะกับจูราสสิกมาเนี่ยน่าจะมีราคาครับผมก็แนะนำใครที่ยังไม่มีตัวนะครับหรือว่าเพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับลองอินเจ็ดวันนะครับได้ของดีแน่นอนนะครับตรงนี้ต่อไปนะผม New Unique Pet นะผมอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้แหละครับ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้แหละนะที่มันมาใหม่เนาะไม่น่ามีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไปต่อเลยขอขัดนิดนึงนะครับผมตอนนี้นะครับที่ เอ็ม แอนด์ เอ็น นะครับมีบริการแจกสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับพอดีว่ามีหลายๆคนบอกว่าให้ผมแจกหน่อยนะแต่ว่า ผมไม่สะดวกแจกนะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็น เลยนะครับตอนนี้มีกิจกรรมแจกอยู่สองอย่างนะครับผมก็จะแจกเป็นนี่ครับมังกรชมพูเฟมี่นะครับแล้วก็ทีเล็กนะครับหรือที่เรียกว่ากองนะครับผมก็สามารถเข้าไปอยู่ในเพจของเขาได้เลยนะผม เอ็ม แอนด์ เอ็น นะต่อไปนะผมจะเป็นการอัปเดตฉายานะครับนี่เลยนะผม Unlock Rare Title นะครับผมตอนนี้นะครับทุกคนสามารถใส่ฉายาแบบผมได้แล้วไม่สิต้องบอกว่าเหมือนนะครับผมแต่ว่าจะไม่มีนะ content creator เนี่ยต้องเป็นเฉพาะผู้สร้างคอนเทนต์เท่านั้นนะครับถึงจะมีเดี๋ยวผมจะไปสอนหานะครับเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับกดมาที่ home ครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ เนี่ยครับกดตัว E ครับ แต่เข้ามาแบบนี้นะครับผมเราสามารถเอามาวางตรงนี้ได้เลยนี่ปุ๊บนะครับก็จะขึ้นฉายามาให้เราสามารถใส่ได้นะครับผมตรงนี้นะครับจะมีแต้มนะผมยิ่งแต้มเยอะนะฉายาโคตรเนี่ยก็จะยิ่งเปิดนะครับถามว่าแต้มนี้หายังไงนะครับมาที่อัลบั้มครับ เลื่อนลงมาล่างสุด นี่ครับ ตรงนี้เลยนะผมจะมีภารกิจให้ทำนะเป็น achievement นะครับเนี่ย ก็จะได้แต้มนี้มานะครับยิ่งแต้มเยอะก็จะยิ่งได้ฉายาที่ดีขึ้น นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็มีนี่ Junior Breeder นะครับกับ Beginner นะส่วนอันนี้เนี่ยมันเป็นพิเศษนะครับทุกคนไม่มีนะเออไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เป็น Junior แล้วกันอ่ะ เป็นไงอ่าเนี่ยประมาณนี้ครับเป็นประมาณนี้เลย เนาะแต่ว่าแต่ละผมก็คงต้องใส่เป็น content creator เลยครับ ถ้ามีคนมีเนี่ยซู president เนี่ยรู้เลยว่าคนเนี้ยโคตรรวยนะครับรวยมากๆนะโอเคเดี๋ยวผมใส่แบบเดิมนั่นแหละดีแล้วต่อไปนะผม increase earning for current mutation นะครับผมตัวละครนะครับที่ติดสถานะนะครับจะได้เงินเนี่ยเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับไม่รู้ว่าเพิ่มจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับมาที่อัลบั้มนะ แล้วก็กดไปที่สักตัวนะ อ่าเดี๋ยวผมขอไปที่ T-Rex แล้วกัน อ่า T-Rex T-Rex ไม่ใช่ T-Rex Tiny ครับ Tiny นี่ระดับ Golden Diamond Electric นะครับสามอย่างนี้เนี่ยได้เงินต่อวิเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มขนาดไหนนะ เดี๋ยวครับขอดูกิฟฟินสิอ๋อเหมือนจะเพิ่มนะครับตอนแรกกิฟฟินของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นหกพันป่ะตอนนี้ก็เพิ่มเป็นห้าหมื่นสามแล้วก็เพิ่มมานิดนึงครับ ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอใช้ได้ครับพอใช้ได้ต่อไปนะครับผมสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับหน้าบ้านของเราเนี่ยสามารถเลเวลเพิ่มขึ้นได้แล้วนะครับตอนแรกเหมือนมันจะตันอยู่ที่สองสองห้าป่ะตอนนี้ก็เพิ่มได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้มันกินเลย อันนี้เอ้ยให้มันกินดีกว่า Go Mango เผื่อติดไฟครับ ไม่ติดสักทีเนี่ยมีแต่ diamond มีแต่ diamond นะไฟผมไม่ติดสักทีครับตรงนี้ และต่อไปนะครับก็ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ New Mountain Plot นะครับผมเราสามารถวางตัวได้เพิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวภาพลงก่อนนะครับเดินมาครับ ทางซ้ายและทางขวานะครับจะสามารถใส่ตัวเพิ่มได้อย่างละสี่ตัวนะครับรวมสองช่องเป็นแปดตัวนะครับทางขวาเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับนี่สามารถกดได้เลยแบบนี้นี่ครับ กดทำลายได้เลยนะครับใส่ตัวได้เพิ่มอย่างละสี่ตัวนะครับ เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่พัน ล้านอ่านี่ครับผมก็ใส่เลยสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับแล้วก็อีกสี่ตัว อีกสี่ตัวทางด้านนี้ นี่เลย นะครับแบบนี้เลย เนาะตอนนี้ผมก็สลับกันเล่นเนาะรหัสหลักบ้างรหัสรองบ้างนะผมอยู่ที่ว่าตัวไหนมันเงินเยอะก็เล่นตัวนั้น นะครับตัวไหนเงินน้อยก็ไม่เล่น นะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สุ่มไข่แล้วนะครับได้แต่ตัวไม่ดีนะผมผมแนะนำนะนี่ได้นะปีโน่นะครับผมก็มีครบรับลองเข้าไปดูกันได้นะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ครับฝากที่จะกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเกมอัปเดตอะไรมาเนี่ยผมจะรีบทำคลิปมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้